เอาอย่างเดี๋ยว
ฟังเสียง เรียบร้อยครับพี่สตาร์ทได้
ฟังเสียงผมนะคนเดียวนะ เดียวนะ นี่เดี๋ยวตีมาแล้วฟังเสียงนะ ตีไปไง
ต้องให้สอนดิ
เกมเริ่มนะ เอายังครับ
เดี๋ยวพี่เตรียมพร้อมเลย
เอายัง
เดี๋ยวเพิ่งนะเตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เตรียมพร้อม
โอ้โห เฮ้ยไอคนอื่นนะ เฮ้ยเร็วเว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 ้ย เฮ้ยเร็ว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  เฮ้ยเป่าไปแล้วนี่เป่าไปแล้วนี่เป่าไปแล้วออกไป เฮ้ยเร็วเร็วตรงไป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  เฮ้ยข้ามนี่ข้ามนี่ อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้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 เร็ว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 ระวังระวังเร็ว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  เฮ้ยระวังลื่นระวังลื่นเฮ้ยกินไก่เอา
ที่สอง10 เหรียญผมเป็นคนให้เองมาเลย
เอากินด้วย
ที่สอง10 เหรียญ ที่สอง10 เหรียญที่สอง10 เหรียญเดี๋ยวมาที่ผม
พี่ทุบหน่อย
โค้ง มาเลยมาเลย
ไปที่สามมา ได้ที่สองที่ระวังสามห้าเหรียญ
ที่สาม
สองรางวัลสองก็คนละ10 เหรียญ
อันนี้
10 เหรียญ
ที่สอง
เอา
ที่สองที่สอง10 เหรียญที่สาม
เฮ้ยเอาที่หนึ่งให้เพิ่มที่หนึ่งให้เพิ่ม30ไว้
เอาที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง30แล้ว
ที่หนึ่ง30ที่หนึ่ง30ที่สอง10 เหรียญ เอาที่สามให้อีก5 เหรียญมาเลยเร็วเอาเร็วเร็ว
เฮ้ยไม่หมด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 มาเอาให้หมดเอาให้หมด เฮ้ยเอาให้หมดเอาให้หมด
กรรมการเช็คเลยกรรมการเช็คไป
เอาให้เยี่ย30นะว่าจะไปไหนรีบกิน
เอาแพ้ กินให้หมดต้องกินให้หมด กรรมการเช็คกรรมการเช็คเลย กินไม่หมดเลยไม่ได้ กินไม่หมดไม่ได้กินไม่หมดไม่ได้
เฮ้ยไปไหน
เร็วเร็วเร็วที่สอง10 เหรียญที่สาม5 เหรียญที่หนึ่ง30ที่หนึ่ง30ที่สอง10 เหรียญที่สาม5 เหรียญเอาเร็ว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 ไปไปไปเร็วไปไป เร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไป
เฮ้ยพระเด็จกูไปไหนเนี่ย
อย่าใช้อะไรใช้มืออย่าใช้หน้าเกลียด เอาจะถ่ายรูปเร็วที่หนึ่ง30ที่สอง10 เหรียญที่สาม5 เหรียญ ให้มือเลย เล็กดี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 
เฮ้ยที่สองที่สอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลองให้พี่10 เหรียญเลยอ่ะ
เอาที่30 เหรียญที่30 เหรียญ มาที่30 เหรียญ เอาเร็ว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 เอาชิบหายเลย เจ๊งเจ๊งชิบหายหมดเอางานนี้เอา งานนี้
เขาเครื่องพี่นะ
เอาหัวมาเอาหัวมานี่ ลอนลอนลอน
เฮ้ยลองให้พี่10 เหรียญเลยอ่ะเฮ้ย
เอาที่30 เหรียญที่30 เหรียญ มาที่30 เหรียญเอาเร็ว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 เอาชิบหาย เอาเอาเอา เอา เอา เดี๋ยว ดูด้วยเอาไปเอาไปเอาหมดแล้วดิเอาเหลือนายสองคนเนี่ยนะ โอ้โห ปากดีเราเนี่ยฮะแหมเดี๋ยวจะเอาให้หมดทุกรางวัล ได้ไหมเนี่ย โอ้ กินหมดแล้วเอาเฮ้ย
ยัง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 
ไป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 
ไหนแล้ว อ้าวหาย นักกีฬาหาย โหนกแต้มเลย